เตรียมตัวให้พร้อมนะครับทุกคนเตรียมตัวเสียเงินกันได้เลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นั้นทาง Hiya Toys ก็ได้ทำการเปิดเผยของเล่นชิ้นใหม่มาถึง 9 ตัวเลยทีเดียวนะครับผมในงาน San Diego Comic Con นั่นเองก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าจะมีสัก 1-2 ตัวนะครับแต่ก็ไม่ใช่นะครับมีด้วยกันทั้งหมดถึง 9 ตัวเลยนะครับผมนะก็กระเป๋าตังค์แฟบอย่างแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็เกินความคาดหมายของเราเป็นอย่างมากเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าทาง Hiya Toys นั้นได้เปิดเผยของเล่นอะไรกันมาบ้างนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูทีละตัวเลยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ท่านใดที่โดนตัวไหนบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนั้นก็โดนหลายตัวอยู่เหมือนกันแล้วครับเนี่ยบอกเลยโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับผมก็ตัวแรกนะครับก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Heat Ray Godzilla Ultimate Version นั่นเองซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่าจะเป็นทางด้านของ God 21 หรือ God 24 แต่ผมว่าจะเป็น God 24 นะครับทุกคนแล้วก็จะสังเกตได้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Heat Ray Version เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่แปลกไปเนี่ยก็คือจะเป็นทางด้านของชื่อ Ultimate นะครับผมก็จะไม่มั่นใจนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ว่าถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยตรงครีบหลังของมันเหมือนมันจะถอดออกมาได้ด้วยนั่นเองนะครับเห็นจากขีดตรงนี้ไหมมันเป็นขีดเหมือนกับที่เราสามารถที่จะดึงออกมาได้ทั้งหลังเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นลูกเล่นใหม่ของทาง Hiya Toys ก็เป็นไปได้นะครับผมนั่นก็คือเป็นการเปลี่ยนครีบหลังนั่นเองเห็นไหมทุกคนดูจากรูปภาพตรงนี้นะครับผมเป็นเหมือนกับสีฟ้าๆอย่างเงี้ยเห็นไหมตรงนี้เป็นสีแบบปกตินะครับมันอาจจะถอดสีปกติแบบนี้ออกมาแล้วก็ใส่สีฟ้าไปแทนหรือไม่ก็จะเป็นการลอกคราบก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะแล้วก็เอ้ยตรงนี้ไม่ใช่ทุกคนมันเป็น Godzilla vs Kong นะครับตัวนี้เป็น God 21นะครับไม่ใช่ God 24นะครับเมื่อกี้ขออภัยนะครับผมไม่ทันอ่านตรงนี้อันนี้ God 21นะครับเป็น Heat Ray Godzilla Ultimate Version อันนี้ก็น่าสนใจนะครับว่ามันจะมาเป็นรูปแบบไหนนั่นเองนะครับก็โอ้โหก็คือนะย้อมของย้อมของย้อมอีกนะย้อมหลายรอบเหลือเกินนะครับผมนะและต่อไปนะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Godzilla 2024 ร่าง Evo นั่นเองนะครับแต่ว่าจะเป็นทางด้านของเจ้า Stylist Version นะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของงานที่มีเอาไว้ตั้งโชว์นั่นเองนะครับไม่สามารถขยับได้นะไม่ใช่ Action Figure นะครับทุกคนนี่ก็คือตัวงานแบบ real ๆของมันเลยนะครับก็ถือว่าสวยดีนะครับผมแต่ว่าผมรู้สึกเสียดายอย่างหนึ่งนะครับผมตรงครีบหลังมันดูไม่ค่อยชัดแบบมันดูไม่ค่อยชมพูเท่าไหร่แต่อาจจะแบบร่างที่กำลังเพิ่งวิวัฒนาการใหม่ๆก็เป็นไปได้นะครับผมนะนี่ก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Godzilla Evo ของ Stylist นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปครับผมจะเป็นทางด้านของเจ้านี่ครับผมโอ้โหตัวนี้มาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Godzilla 2014 Heat Ray Translucent Version นั่นเองนะครับผมนะโอ้โหก็พูดอย่างนี้เลยนะครับว่าเป็น God 14 นี่แหละครับผมที่ได้รับการทำครีบหลังแบบใหม่ให้เป็นวัสดุโปร่งใสนั่นเองก็คือว่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเวอร์ชัน Heat Ray ที่มีลำแสงแล้วก็จะมีเป็นครีบหลังตรงนี้นะครับที่เป็นสีฟ้าๆแล้วก็เรืองแสงนะครับผมนะคือครีบใสอะนะครับไม่ใช่เรืองแสงสิเป็นครีบใสเลยนะครับเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เป็นตัว Translucent น่ะก็คือตัวรู้สึกว่าจะเป็น21นะครับที่เป็นตัวก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าจะมีเป็นการทำอย่างนี้มาแล้วนั่นเองอันนี้คือจะเป็นเวอร์ชันที่2แล้วนะครับบอกเลยนะครับว่าโอ้โห ใครที่ pre ตัวแรกไปเนี่ยก็อาจจะหลังหักไหมแต่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับมันก็มี2เวอร์ชันเหมือนครั้งที่แล้วนั่นแหละแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของ Heat Ray แล้วก็ครีบหลังใสนั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะนี่บอกตรงๆเลยนะครับตัวนี้นะหลายๆคนก็ชอบเช่นเดียวกันนะแล้วก็รู้สึกว่าไอตัวเวอร์ชันปกติเนี่ยใกล้จะออกวางจำหน่ายแล้วด้วยนะครับโอเคต่อไปครับผมจะเป็นทางด้านของเจ้า Heat Ray ก็อตซิลล่า1991นั่นเองนะครับอันนี้ก็โอ้โหหลังหักเหมือนกันนะครับบอกเลยนะครับว่าใครที่ pre ตัวแรกไปเนี่ยก็อาจจะเสียดายนิดนึงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชัน Heat Ray ก็คือจะมีทางด้านของลำแสงตรงนี้แถมมาให้นะครับอันนี้ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับยังไงก็สามารถย้อนไปดูได้นะแต่ว่าโอ้โหลำแสงสวยดีทุกคนดูดิมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับเมื่อเทียบกับก็14เป็นไงโอ้โหก็14ไม่ค่อยสวยนะครับแบบนี้ผมว่าสวยกว่าเป็นแบบอารมณ์เหมือนกับในอนิเมะอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็แล้วแต่ความชอบนะอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับทุกคนโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นทางด้านของคอง24ครับผมโอ้โหมาแล้วครับผมคอง24บอกเลยนะครับว่าเงียบไปตั้งนานนะครับแล้วก็ปรากฏตัวมาในงาน San Diego Comic-Con นะครับต้องพูดอย่างนี้เลยนะว่าโอ้โหทุกคนดูการจัดท่าการอะไรนะครับคือเหมือนกับว่าเขาปั้นโมเดลใหม่นะครับถ้าใครทันตอนคอง2021อ่ะตัวนั้นก็คือโดนด่าเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยสวยใช่ไหมแต่ว่าถึงจะโดนด่านะครับมันก็ได้รับกระแสที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับจนของขาดตลาดเลยนะครับแล้วก็ราคาแพงมากนะแต่ตัวนั้นก็คือหน้าไม่สวยอันนี้คือหน้าสวยมากเลยนะครับเหมือนกับเขาแบบแก้เกมแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมลักษณะ detail ต่างๆนะครับผมขนเอยอะไรขวานเอยนะครับแล้วก็หน้าตาโอ้โหโคตรสวยนะครับแต่ไม่มั่นใจนะครับว่าจะมีถุงมือแถมมาให้หรือเปล่าแต่ผมมองว่าหน้าไอตัวถุงมือเนี่ยอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ออกมาขายตอนหลังก็เป็นไปได้นะครับสำหรับเจ้าคอง 2024 นะครับตัวนี้จะเป็น action figure นะลืมบอกไปที่พูดมาก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น action figure หมดเลยนะครับถ้าผมไม่ได้พูดว่า stylish เนี่ยก็คือ action figure นะครับทุกคนโอเคไปกันต่อครับผมนี่อันนี้นะครับผมก็คือ stylish นะครับก็คือเป็นงานตั้งโชว์นั่นเองก็เมื่อกี้จะเป็น Godzilla Evo ใช่ไหมตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของชิโมะกันต่อเลยนะครับซึ่งสังเกตดีๆนะครับผมก็ตรงงานอย่างที่บอกว่าเป็นงานตั้งโชว์ใช่ไหมก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสวยดีนะแล้วก็ยังเป็นแบบ prototype อยู่นะครับทุกคนเราก็ไม่สามารถจะจัดท่าอะไรได้เป็นการตั้งโชว์แบบนี้นะแล้วก็แปลกใจเหมือนกันนะครับเขาไม่เอาแบบเจ้าก็24หรือว่าชิโมะที่เป็นงาน action เนี่ยมาโชว์เลยนะครับอันนี้ก็น่าเสียดายเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้จะเป็นชิโมะ stylish version นะโอเคต่อไปครับผมนี่โอ้โหดาวเด่นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมของทาง Hiya Toys ที่ได้เปิดเผยมาใหม่นั่นเองนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Godzilla GMK 2001 นะครับทุกคนตัวนี้เป็น action figure นะครับทุกคนดูดิอันนี้คือผมมองว่าเขาใกล้จะเปิดขายแล้วนะครับทุกคนเพราะว่ามาเป็น prototype แบบนี้แล้วนะครับเหลือแค่การแต่งสีเท่านั้นเองนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะคือดูดีจัดอะเฮ้ยสู้ลุงบันไดได้เลยนะครับสู้ S.H.MonsterArts ได้เลยเนี่ยแล้วก็โอ้โหราคาก็ต่างกันแบบนะหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะ detail ละเอียดเนี่ยคือดีมากนะครับแล้วก็จุดขยับอะไรเนี่ยผมว่าก็น่าจะทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับเฮ้ยดูดีนะดูเป็นกล้ามมัดๆแล้วก็เท้าโคตรใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมหัวก็สวยแล้วก็มีหางประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้น่าสนใจนะครับผมก็น่าจะโดนเช่นเดียวกันนะครับโอเคไปกันต่อครับผมตัวต่อไปก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้านี่ เมกาก็อตซิลล่าจากยุคเฮเซครับผม ตัวนี้นะครับก็มาจากไหนไม่รู้นะครับอยู่ๆก็เปิดเผยมานะ แล้วก็แบบโอ้โหตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นทางด้านของหุ่นยนต์ตัวแรกเลยมั้งเนี่ยที่ทาง Hiya Toys ได้ทำมาในของก็อตซิลล่านะครับก็คือจะทำเป็นเจ้าเมกาก็อตซิลล่าเฮเซนั่นเองนะครับผมนะก็คือจะมีลักษณะประมาณนี้เลยแต่ว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นงาน soft เป็นงานอะไรตั้งโชว์นะครับแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้คืองาน Exquisite Basic นะครับหรือว่า Action Figure นะครับผมบอกเลยนะตัวนี้ก็น่าโดนมาก แต่ก็น่าสงสัยนะครับว่าเขาเนี่ยจะทำวัสดุมาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเหมือนทาง S.H.MonsterArts เนี่ยเขาทำวัสดุแบบเป็น die-cast อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ถ้า Hiya Toys เนี่ยอาจจะทำมาเป็นแบบพวกไม่รู้สิเป็นยางหรือเป็น PVC หรือเปล่านี่ไม่มั่นใจนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะแต่ว่าตัวนี้ก็น่าโดนเช่นเดียวกันนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ไปกันต่อครับผมตัวสุดท้ายตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะว้าวที่สุดนะครับผมเนื่องด้วยไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะมาแต่มันก็มาครับผมนี่ก็คือทางด้านของเจ้า Godzilla 2000 นะครับผมโอ้โหจะมาในซีรีส์ของ Exquisite Basic นะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของ Action Figure นั่นเอง ซึ่งเนี่ยยังเป็นรูปแบบ prototype อยู่นะครับทุกคนยังไม่ได้เหมือน GMK นะครับที่เหมือนกับเขาจัดท่าเขาใส่ข้อต่อแล้ว อันนี้ยังไม่ใส่นะยังเป็นแบบตรงโมเดลเฉยๆนะครับแต่บอกเลยนะครับว่าโคตรสวยดูดิ detail นะครับคีบลงคีบหลังหัวแขนขาอะไรเอ่ยสวยมากเลยนะครับผมแล้วก็แบบโอ้โหโคตรอยากได้เลยนะครับพูดแบบนี้แล้วก็เสียตังค์แน่นอนนะครับผมนะโอ้โหปีนี้คือแบบ Hiya Toys มาแรงมากนะครับผมนะเหมือนปีที่แล้วเห็นไหมปีที่แล้วก็มีการโชว์ก็อตซิลล่า1991 มาไงทุกคนจำได้นะครับแต่ว่าปีนี้คือแบบสุดยอดจริงๆนะครับมีตั้งแต่ก็2000นะครับผมเมกาก็อต GMK เอ้ยอะไรต่างๆนะครับชิโมะของ24นะครับแล้วก็เนี่ย1991 2014 อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าหลายตัวมากๆเลยนะครับก็ใครโดนตัวไหนบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะมีมากกว่านี้อีกนะครับยังไงก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้พร้อมนะครับแล้วก็ไว้เราค่อยมารีวิวดูกันแล้วกันนะครับมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะได้ตัวไหนกันบ้างนะครับผมในบรรดา 9 ตัวนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้อาจจะพูดนานนิดนึงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ